นอกจากเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแล้ว ทรงผมก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเป็นดาวดวงใหม่เช่นกัน เราจึงพาพวกเขาทั้ง 8 คนไปเปลี่ยนลุคดูสิครับว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาหล่อสวยกันแค่ไหน
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ลองบอก บุคลิกลักษณะตัวเองที่อยากได้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมก็ คือปกติก็ผมไม่ค่อยเซ็ตผมอะไรเงี้ยแล้ว ถ้าอย่างเงี้ยมันเป็นแบบดูเหมือนหัวกลมๆหน้าอ้วนๆใช่ไหมครับก็เลยอยากจะให้แบบ เวลาเซตให้มันแบบ ให้มันดูตั้งได้ให้มันรับกับ ให้มันยังไงอะให้มันดูหน้ายาวขึ้นอย่างเงี้ยหรือเปล่าครับมันจะเป็นอย่างนั้นไหมครับ
อันนี้หน้าสั้นอยู่เหรอครับ
รู้สึกอย่างนั้นครับ
<laughs> โอเค
รู้สึก มันอ้วนๆหน่อยแล้ว แบบว่าถ้าเกิดให้มันแบบ ให้มันขึ้นไปแล้วมันทำให้หน้าดู
อยาก ให้ข้างบนตั้งๆเพราะคิดว่าจะทำให้หน้ายาวขึ้น
ประมาณมันถูกไหมครับหลักการนี้
คือปกติคิดว่าตัวเองหน้าอ้วนอยู่
ใช่ครับแล้วคือเพราะว่าเปิดอย่างเงี้ยออกเงี้ยมันรู้อ้วนอะไรเงี้ยถ้าเกิด
เพราะฉะนั้นไม่ชอบเปิดชอบปิด แล้วให้ข้างบนตั้งถูกไหมครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับคือแบบ พูดไม่ถูกอะคือ
พูดเลยพูดเลยไม่เป็นไรครับ
เปิดก็ได้ครับคือแล้วแต่ตามใจครับแต่ว่าคือแบบอยากให้แบบ
อืม
ยังไงล่ะมิติของหัวมันรับกับความอ้วนของหน้าให้มันดูแบบ ดูแบบ ดูแบบเออครับดูแบบ ยาวๆดูหน้าแบบไม่อ้วนอย่างเงี้ยครับ
โอเค
ถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
คือตอนนี้คิดว่าหน้าอ้วนอันนี้เซ็ตผมมาป่ะครับตื่น
ไม่เลยครับแบบ
มาแบบนี้เลย
อย่างนี้เลยครับ
ลอยได้อย่างนี้เลย
ครับ จะตอบว่าครับ
<laughs> อันนั้นมาดูสีกับพี่หน่อยสิครับ
สีผมก็ไม่รู้ว่าแบบยังไงอะครับคือแบบ ก็ ไม่อยากให้มันแรงไปอยากให้มันแบบ ดูทำให้หน้าเราสว่างขึ้นแต่ก็ไม่อยากให้แบบแรงไป
ลองจิ้ม
ไม่รู้อะครับคือแบบ
ลองเลือกสีที่ชอบสิครับ สักอันสมมติสักวันหนึ่งต้องไปเข้าร้านทำผมเองแล้วต้องเลือกสีเองเนี่ยอยากได้สีไหนบนผมเราคิดว่าน่าจะดี
โหเป็นกลุ่มน้ำตาลอ่อนน้ำตาลอะไรพวกนี้ดีกว่าครับคือ
ประมาณแถวนี้
ประมาณแถวแถวน้ำตาลพวกเนี้ยครับ
โอเค
ครับ นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมชอบแบบสบายเซอร์ๆครับแบบไหนแบบไหนก็ได้ครับคือผมเซ็ตผมไม่เป็นอยู่แล้วครับคือว่า
ครับ
อยากทำยังไงก็ได้ครับขอแบบ ที่มันเป็นสบายๆเป็นเซอร์ๆครับ
แล้วถ้าสั้น เลยชอบไหมครับหรือว่าตอนนี้ชอบแล้วผมยาวอยู่
ก็ได้ครับเห็นแล้วแต่พี่คิดว่าเหมาะเลยครับผมไม่รู้จริงๆครับเกี่ยวกับเรื่องทรงผมนะครับ
นี่ไม่ได้เซ็ตเหมือนกันตื่นมายังไงก็อยู่อย่างนั้น
ไม่เป็นครับครับผม
วันนี้ใครไม่ได้เซ็ตผมมาบ้างครับ ลุกขึ้นนิดหนึ่งครับโชว์ตัวหน่อยหมุนหน่อยครับหมุนหน่อยครับ โอเคครับ สมมติว่าต้องทำสี
ก็ พวกนี้ครับ
เหรอครับ
ครับที่มัน
อันนี้ไม่ต้องทำก็ได้นะครับพี่ว่า <laughs> ได้แล้วเลยนะเนี่ย
ครับผม
คือชอบเป็น conservative ไม่ชอบเปลี่ยนแปลงเยอะ
ก็ชอบแบบเปลี่ยนยังไงก็ได้ครับคือผม ไม่รู้ว่ามันจะแบบไหนมันจะออกมาดีคือแบบ หัวขาวเลยผมก็ชอบผมไม่รู้ว่ามันจะออกมา
และเคยทำหัวขาวไหม
ไม่เคยครับไม่เคยทำสีผมครับ
แล้วถ้าคิดจะเปลี่ยนเนี่ยลองจิ้มสิครับเปลี่ยนอะที่ไม่ใช่กลุ่มสีเดียวกับพื้นเดิมสีเดิมของตัวเอง
ครับ แบบ เห็นผลเลยใช่ไหมครับ หัวแดงหัวส้มเลยครับ
โอ้ แรงดีเป็นคนแรกที่จิ้มสีนี้นะเนี่ย
ครับ
จะได้ไหมครับ
ถ้ามันพี่ คิดว่ามันจะออกมาดู <laughs> ก็ทำเลยครับผมยังไงก็ได้ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่จะจัดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับให้สวยและหล่อขึ้น โอเคไหมครับ ขอบคุณนะครับ
ครับตัดผมอยู่ครับ
ขยายความอีกนิดได้ไหม
อ๋อ ก็
ขั้นตอนมัน ยังไงเดี๋ยว
ก็เพิ่งสระผมเสร็จครับก็กำลัง ตัดผม ครับ <laughs> คือผมกลัวแบบเรื่องคือผมกลัวคือกลัวอย่างเดียวคือแบบเวลาอยู่โรงเรียนแบบตัดผมสั้นมาเงี้ยเพื่อนจะบอกว่าเฮ้ยเลยแบบหน้าอ้วนหน้าบานอะไรเงี้ยครับก็เลยกลัวแค่เรื่องเดียวเรื่องอื่นครับคือเรื่องอื่นแบบทรงผมจะเป็นยังไงผมแบบผมไว้ใจให้พี่เขาแบบ ให้เขาออกแบบให้เลยครับคือยังไงก็ได้อะของผมครับครับกลัวกลัวหน้าบานอะไรเงี้ย <laughs> ก็ลุ้นครับก็ จิตใจก็อยากดูดีขึ้นบ้างครับ <laughs> เยอะอยู่ครับอยากดูดีขึ้นเยอะอยู่ครับ อยากดูดีกับเขาบ้างแบบมีแบบดูแบบเวลาเราดูหนังสือนิตยสารเงี้ยแบบเห็นเขาแบบทรงผมเท่ๆแต่งตัวดีๆผมก็อยากแบบอย่างนั้นบ้างครับ อยากมีแบบเขาบ้างนี่ก็ คงเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ <laughs> ครับเออ เนี่ย
ครับครับผม
กำลังดัดผมครับ แต่ว่าไม่ใช่แบบไม่ใช่ดัดแบบดัดให้มันหยิกๆอะครับแต่คือดัดให้มันแบบ โค้งๆไปแบบด้านที่เราต้องการอะไรเงี้ยแบบให้มันมีวอลลุ่มนิดนึงอะไรเงี้ยครับแสบหัว แสบหัวครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวก็ต้อง ทำผม น้ำยาไหลเข้าตาด้วย <laughs> มันร้อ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 นคันๆครับ <laughs> แปลกๆดีฮะเพิ่งเคยเจอครั้งแรกเนี่ยครับเพิ่งเคยทำ ก็เพิ่งไปล้างหัวมาเมื่อกี้ครับก็อย่างที่เห็นเลยก็คือจะรู้สึกมันจะงอๆขึ้นผม จะดูโค้งๆดูมีชี้ๆขึ้นมานะฮะ ไม่เคยคุ้นเลยปกติจะเป็นผมอีกอย่างหนึ่งเลยครับ ไม่ใช่อย่างเงี้ย <laughs> ก็เพิ่งไฮไลท์เสร็จครับ แล้วแบบ <laughs> แปลกๆอยู่ตอนนี้เหมือน เสือดาวเหมือนตัวสกังเหมือนม้าลายอะไรเงี้ยมีลายบนหัว <laughs> ทำไมมันลายจังเลย <laughs> ดูเป็นหัวลายๆไงไม่รู้ครับ มันก็ไม่เคยเห็นหัวตัวเองเป็นอย่างนี้ด้วยครับ คือตอนเขาทำให้เราก็แบบไม่รู้ใช่ไหมว่าแบบ ว่าเขาจะทำให้ยังไงเงี้ยแบบขั้นตอนนี้เขาทำไปมันออกมาเป็นยังไงผมก็ไม่รู้ผมก็ให้เขาทำไปอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วพอมาปุ๊บอย่างเช่นแบบ เราขอแบบขอตั้งสูงอะไรเงี้ยเขาก็ ทำให้แต่พอหลังๆเราบอกว่าเอายังไงก็ได้ดีกว่าครับแบบตามใจพี่อะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าแบบ ยังไงมันจะเรียกว่าดีอะไรเงี้ยของเขาในสายตาเขาก็เลยเชื่อสายตาเขาดีกว่าอะไรเงี้ย ก็ได้มาอย่างเงี้ย